เพื่อมารับชมรถไฟไอน้ำครับผมกำลัง กำลังมาครับนี่นี่ตอนนี้กำลังเข้าสถานีอยู่เนาะ กล้องตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าตั้งกล้องรอนะครับผม ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะมาจะมาทุกปี นี่ครับผม ถ้าถ่ายมุมนี้กำลังดี มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มุมนี้ ได้เลย นี่ครับผม หน้ามองหน่อย เพิ่ม ขบวนอย่างยาวเลย ขบวนอย่างยาวเลยครับผม วันแม่วันแม่ ครับ ปึ๊บ นอนครับผม ห้าโมงสี่สิบนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับนอน โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกท่าน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม